สวัสดีค่ะวันนี้จะมาสอนเพิ่มถูกใจใน t k t t o k กันนะคะถูกใจหัวใจ t k t t o กก็เข้าไปหน้าเว็บไซต์ google กันเลยนะคะพิมพ์คำว่า k m MM k t h หรือกดผ่านลิงกงจากด่านล่างามาได้เลยนะคะ ในตัวลิงก์ของ KMKT MM h ก็จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้เลยนะคะเป็นเว็บพั๊มไลฟ์พั๊มผู้ติดตามทุกแพลตฟอร์มของเซตโซเชียลมีเดียเลยนะคะเปิดกันไปด้านในได้เลยค่ะมาสู่หน้าหลักของเว็บไซต์ KMKT MM h แล้วนะคะเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆเลยนะคะลองเลือกผ่านใช้บริการกันไปดูนะคะในตัวบริการเองนะคะมีอยู่หลากหลายบริการ ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์นะคะเพิ่มผู้ติด,ดตามเพิ่มคนด,ดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอีกหลากหลายบริการเลยนะคะในหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยในตัวแพลตฟอร์มมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ f Facebook YouTube IG t i k t o k Twitter t e l e g r กมนะคะและอีกหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยนะคะสามารถเลือกใช้บริการกันไปได้ตามความสะดวกชอบใ้กันเลยนะคะเป็นบริการอลน์24ชั่วโมงนะคะมีแอดมินคอยบริการเพื่อนๆด้วยตลอด24ชั่วโมงเลยนะคะ พื่อนท่านใดนะคะที่ยังไม่เคยสมัครเข้าใช้งานกันสมัครกดสมัครเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะใส่ชื่อผู้ใช้งานนะคะอีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านอย่าลืมชื่อจริงนามสกุลจริงด้วยนะคะอย่าลืมกดติ๊กตรงนี้ด้วยนะคะ2ติ๊กสมัครกับเข้าใช้งานกันไปได้เลยนะคะหรือสมัครผ่านลิงก์ g o o g l e ได้ง่ายๆกันตรงนี้เลยนะคะแต่หากเพื่อนๆท่านใดนะคะที่เคยล็อกอินกันไปแล้วสามารถย้อนกลับได้เลยค่ะกดเข้าใช้งานกันได้ตรงนี้เลยนะคะ เข้ามาสูน้าเว็บไซต์แล้วนะคะเว็บไซต์ตัวนี้มีอุ่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมต์เพิ่มรีวิวและบริการอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มเองมีอยู่หลากหลายแพลตฟอร์มค่ะไม่ว่าจะเป็นของ Facebook YouTube ไอจีดิ i k t อลทวิตเตอร์เทเลกรมนะคะสามารถเลือกสรรใช้บริการ ไปกันได้เลยนะคะในหมวดหมู่ตรงนี้มีอยู่หลากหลายบริการให้เลือกกันเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มคนดูไลฟ์สดเพิ่มคอมเมนต์เพิ่มรีวิวและอื่นๆอีกมากมายในหลากหลายบริการและหลากหลายแพลตฟอร์มเลยนะคะมีทั้งต่างชาติและคนไทยด้วยนะคะสามารถเลือกสรรใช้วิการกันไปได้เลยนะคะในตัวแพลตฟอร์มด้านบนสุดตรงนี้เลือกเป็น t i k t o ็อกนะคะ หมวดบริการตรงนี้นะคะขอเลือกเป็นบริการรวดเร็วตรงนี้นะคะบริการตรงนี้นะคะเพิ่มไลค์เพิ่มถูกใจก็จะอยู่ด้านล่างๆตรงนี้นะคะขอเลือกเป็น5 0 2 3ตรงนี้นะคะตัวนี้เป็นบริการที่เร็วที่สุดนะตอนนี้เลยนะคะกดกันไปด้านในได้เลยค่ะคมาที่ายตรงนี้เพื่อนๆสามารถอ่านให้เข้าใจก่อนได้นะคะเป็นรายละเอียดของออเดอร์ของเพื่อนเองไม่ว่าจะเป็นการวางลิงก์การรับประกรันและคุณภาพที่อยู่ตรงนี้กันเลยนะคะลิงก์ตัวนี้คัดลอกกันไปได้เลยนะคะจากคนที่กงกัรจะใช้บริการค่ะ เอเป็นพจน์แรกนี่ละกันนะคะกดกันได้ด้านในได้เลยนะคะยอดเดิมอยู่ที่สิบเก้านะคะคัดลอกลิง์มาวางกันได้เลยนะคะจำนวนขั้นต่ำอยู่ที่สิบใส่กันไปซักหนึ่งรอยนะคะในราคา2บาทเองนะคะกดส่งกันไปได้เลยค่ะระบบก็ได้มาได้รับการสั่งซื้อของคุณแล้วนะคะพร้อมกับรายละเอียดของออเดอร์ของคุณเองไปดูที่หน้าประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ในหน้าประวัติการสั่งซื้อตรงนี้คือออเดอร์ของเพื่อนเองทั้งหมดเลยที่เคยได้รับการสั่งซื้อไปแล้วจะอยู่หน้านี้กันเลยนะคะในส่วนด้าน,านตรงนี้คือเลขออเดอร์ของ,เพ,อเ,องเพื่อนเพื่อนเองเพื่อนท่านใดที่มีปัญหาตติมเงินไม่เข้าอยอดไลน์ไม่ขึ้นสามารถดรําได้ออเดอร์จากแถบด้าน,น,นตรงนี้ส่งให้อดมินกันได้ตลอด24ชั่วโมงกันเลยค่ะสถานะตอนนี้รอระบบดูเน,นินการเติมยอดกันสักครู่หนึ่งนะคะมาดูช่องทางการเติมเงินกันนะคะช่องทางการเติมเงินนะคะมีกันอยู่หลากหลายช่องทางมากๆเลยสามารถเลือกสรรใช้ บริการกันไปได้ตามความสะดวกเลยนะคะไม่ไว่าจะเป็นตัวสแกน QR โค้ดตรงนี้นะคะใส่เงินด้านล่างตรงนี้นะคะตัวสแกน QR วโค้ดก็จะขึ้นมานะคะก็สามารถสแกนได้เลยนะคะยอดเงินจะเข้าทันทีเลยะคะ่ะในส่วนของการเอนกงนตรงนี้นะคะโอนเงินผ่านธนาคารนะคะของ หน้าบริษัทเลยนะคะตัวนี้นะคะโอนเงินเสร็จแล้วนําสลิปมาวางตรงนี้นะคะยอดเงินเข้าทันทีเช่นกันนะคะไปดูตัวคริปโตกันนะคะตัวคริปโตตรงนี้นะคะโทษนะคะไปดูตัวชิลเพย์นะคะตัวนี้จะเป็นตัวชิลเพย์นะคะด้านในตัวชิลเพย์ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการอยู่หลากหลายบริการมากมากเลยไม่ว่าจะเป็นตัวสแกนทูมันนี่ตัวนี้ก็จะอยู่หน้านี้เลยนะคะ ไปดูตัวอางเปากันนะคะตัวอ่างเปลวเลดตรงนี้นะคะก็จะเป็นตัวสแกตตัวสร้างสองอันเปาของทูบันดิวเล t นะคะตัวนี้ง่ายดายกันเลยนะคะไปดูตัวคริปโตค่ะในน้าตัวคริปโตตรงนี้สําหรับเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะที่โอนเงินต่างประเทศตัวนี้ก็สะดวกมากๆที่สุดเลยนะคะสามารถเลือกกันไปใช้บริการกันได้เลยนะคะตรงนี้เป็นการแนะนําเพื่อนนะคะเพื่เพื่อนท่านใดนะคะสนใจในบริการของเวสต์จอนิ้ก็สามารถ นำคัดลอกลิงตัวนี้นะคะให้กับเพื่อนๆได้เลยนะคะค่าคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซนกันเลยนะคะใส่ดูที่หน้าตัวช่ยวยเหลือกันนะคะตัวช่วยเหลือตรงนี้นะคะหากเพื่อนๆใดนะคะที่มีปัญหานะคะไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้ายอดไหลไม่ขึ้นนะคะก็มาขอความช่วยเหลือก,กันได้ที่หน้านี้กันเลยนะคะมีหัวข้อเรื่องให้เลือกกันด้วยนะคะนำเบรออเดอร์มาวางกัะตรงนี้ได้เลยค่ะก็ปัญหาเรื่องใดก็กดกัไปได้เลยนะคะส่งรูปได้ด้วยนะคะตรงนี้ส่งตัวกันไปได้เลยค่ะ ัวนี้นะคะมีแอดไลน์กันได้ด้วยนะคะสามารถแอดไลน์กันไปได้ด้วยนะคะหากเพื่อนเพื่อนท่านใดนะคะต้องการความสะดวกรวดเร็วนะคะก็สามารถแอดไลน์กันไปตรงนี้ได้เลยนะคะค่ะตัวประวัติการคืนเงินตรงนี้นะคะสาหรับเพื่อนเพื่อท่านใดนะคะได้รับการคืนเงินมาอยากรู้ยอดเงินนะคะของแต่ละออเดอร์ก็สามารถมาดูกันนะ้านี้กันได้เลยนะคะ ก็จะเป็นรายละเอียดของแต่ละออเดอร์นะคะเงินยกเลิกและยกเลิกบางส่วนเขาจะอยู่้นนี้กันทั้งหมดเลยนะคะสามารถเลือกดูกันได้เลยนะคะแต่ละออเดอร์ก็จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะในตัวดาวน์โหลดแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะก็ดาวน์โหลดได้ทั้งของ PC และ Android iOS เลยค่ะสามารถดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะเกินรองรับทั้งของ Google p l a y และ App Store เลยนะคะสามารถเลือกดาวน์โหลดกันไปได้เลยนะคะ นี้นะคะยอดถูกใจยอดหัวใจทิกตอกก็ขึ้นกันมาแล้วเพเื่อนเท่านใดสนใจในบริการของเว็บไซต์เค่เมมพีทีเก็กดผ่านลิงก์จากด้าร่างก็ได้เลยเว็บไซต์เคเมมพีกทเป็นเว็บไซต์ที่มีคุณภาพมากๆลองเลือกไปดูรายละเอียด้านในกันก่อนได้คะ่ะวันนี้ต้องขอบคุณมา,มากๆเลยนะคะ